มนุษย์ได้ชอบไหว้อยู่แล้วอย่างที่ครูไม่ใหญ่บอก เพราะว่ามีทุกข์ก็อยากมีที่พึ่ง จะหาใครเป็นที่พึ่งทุกคนเราก็ต้องชัวร์ว่า คนนี้เก่งมีฤทธิ์ สามารถช่วยเราได้ในยามทุกข์ เพราะนั้น แต่เราก็ไม่รู้จะไปหาใครเราก็เลือกดูใครเก่ง ก็อ่านนิยายบ้างอะไรต่างๆตามนิยายนี่เขาก็จินตนาการกันไป ให้เก่งอย่างนั้นเก่งนี้ก็ ตั้งเป็นเทพเจ้าขึ้นมา หรือถ้าหากว่า มีความแตกฉานในการตั้งเทพเจ้าก็จะแอพพลายเป็นประยุกต์ มีเจ้าพ่อเจ้าแม่ เช่น ถ้าฝ่ายชายเป็นเจ้าพ่อคือเจ้าพ่อกวนอูอย่างเงี้ย เจ้าพ่อกวนอูนี่ฝ่ายชาย ถ้าฝ่ายหญิงนั่นก็ เราก็นึกต่อ นะจ๊ะ ก็จะมีการตั้งกันขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย ซึ่งมัน ไม่เกิดประโยชน์ แม้จะปรารภเหตุในการเคารพนับถือเจ้าพ่อเจ้าแม่แล้วทำสังคมสงเคราะห์ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ มันก็ได้บุญปนโมหะ ปนความหลงเจืออยู่ ความหลงคืออะไรคือความเข้าใจที่มันยังไม่สมบูรณ์ ความรู้เข้าใจ เรื่องราวเหล่านี้มันยังไม่สมบูรณ์เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตไม่สมบูรณ์ เพราะว่าไปสมมุติเทพเจ้าขึ้นมา ก็แปลว่าแทนที่เทพเจ้าจะสร้างมนุษย์มนุษย์ก็สร้างเทพเจ้าขึ้นเพื่อความอุ่นใจ ให้เป็นที่พึ่งเพื่อความปลอดภัยกับชีวิตของเรา เนี่ยสร้างมีศาลมีอะไรต่างพอมีคนเคารพนับถือกันมากเข้ามาเข้า มันก็เป็นลัทธิขึ้นมาได้ แล้วก็ มักจะ ทำสังคมสงเคราะห์อย่างนั้นแหละ ถามว่าทำสังคมสงเคราะห์ได้บุญไหมได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ แต่บุญปนโมหะอย่างที่ว่านั้น เวลาเกิดมาเป็นยังไงรวย เพราะเราได้สังคมสงเคราะห์มีคนช่วยเหลือเกื้อกูล แต่ว่าไม่มีความรู้เรื่องราวความเป็นจริงชีวิตก็แปลว่าทรัพย์ที่ได้นั้นมาเนี่ยอาจจะใช้ไปในทางที่ไม่ถูกต้อง นะจ๊ะ อาจจะทำให้ดำเนินชีวิตผิดพลาดก็ได้แต่รวย รวยเพราะทำทาน สังคมสงเคราะห์อย่างนี้ แต่โมหะที่เจือปนอยู่นี่แหละ โมหะที่เจือปนอยู่ก็จะทำให้เราเข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตคลาดเคลื่อน ไม่สมบูรณ์ คือเป้าหมายมันจะเบี่ยงเบน ไปเรื่อยๆบางท่านบอกยอมตนไปตกนรกเพื่อจะช่วยสัตว์นรก ก็เห็นยอมตกลงไปตั้งเยอะแต่ช่วยไม่ได้ เพราะนายนิรยาบาลน่ะลุยซะเละ แหลกแล้วแป๋วไป นี่แหละจ้ะต้องทำความเข้าใจสักนิดหนึ่ง นี่ก็เป็นสิ่งที่ เราต้องทำความเข้าใจ เพราะว่ารุ่นหลังๆแล้วไม่เลยรู้เรื่องรู้ราว เพราะว่ามนุษย์มีทุกข์อยากมีที่พึ่ง เมื่อมีที่พึ่งก็ต้องแสวงหาที่พึ่ง คนจะพึ่งเราได้เราจะไปพึ่งเขาได้เราก็ต้องคิดคนนั้นต้องเก่ง ทีนี้ ไปศึกษาเรื่องไซอิ๋วเฮ่งเจียนี่เก่งมาก ก็เลยเอามาเป็นเจ้าพ่อเฮ่งเจีย นี่มนุษย์เป็นอย่างนี้นะ ไปกราบไปไหว้ไปบูชาบังเอิญบุญเก่าตามมาทันประสบผลสำเร็จ แต่ที่ไปกราบไปไหว้บูชาไม่สำเร็จเขาไม่เล่าให้ฟัง เหมือนอย่างนี้มีเจ้าแม่ใหม่เกิดขึ้นอีกแล้วเนี่ยมันจะยาวตรงนี้ เธอคือเจ้าแม่ ที่เกิดขึ้นใหม่ เจ้าแม่พุ่มพวง เจ้าแม่เดี๋ยวนี้เป็นเจ้าแม่แล้ว เจ้าแม่พุ่มพวง แต่เดิมเธอก็เป็นนักร้อง มีชื่อเสียงอ่านหนังสือไม่ออกแต่ร้องเพลงได้ เป็นที่รักของเพื่อนรักนักเพลงกันนะจ๊ะ ต่อมาก็เสียชีวิต อายุก็ไม่ได้ยืนอะไรเท่าไหร่ ทีนี้คนมันไปขอหวยดิ นี่ ปัจจุบันแม้ว่าพุ่มพวงดวงจันทร์ราชินีเพลงลูกทุ่งจะล่วงลับไปแล้ว แต่ทุกๆปี แฟนเพลง คือชอบ ความสามารถของคุณพุ่มพวง ก็จัดงานเพื่อระลึกถึงดิ ตอนแรกก็จัดเพื่อระลึกถึงเท่านั้นนะ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรในการระลึกถึงคนที่เรารักสักคนหนึ่ง ที่เขามี ความสามารถทำให้เราบันเทิงใจได้ ในขณะที่ชีวิตของเรามีความเครียดมีความทุกข์ ก็ได้เพลงลูกทุ่งนี่ได้ผ่อนคลาย ก็ระลึกนึกถึง ก็ไปจัดทุกปีเลยที่วัดทับกระดานอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นที่เก็บอัฐิ ของคุณพุ่มพวง แล้วก็มีการสร้างรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งขึ้นมา ทีนี้พอไปรูปหุ่นขี้ผึ้งขึ้นมาประชาชนเนี่ยคนเนี่ยมันชอบไหว้ ครับเผื่อฟลุก เพราะตัวก็จน เนื่องจากไม่ได้สร้างทานบารมีมาเนี่ย แต่อยากจะรวยทางลัด ก็ไปจุดธูปเผื่อฟลุกไง ไม่ได้ก็แล้วไป ถ้าได้ก็จะได้ไปคุยต่อแต่เสียก็เก็บเงียบไว้ เพราะว่าอายเขา บอกไม่ได้ จุดธูปบูชาเพื่อขอหวย ก็ทำกันอย่างนี้ มาก็หนักเข้าก็พอคนหนึ่งทำ อีกคนหลังก็ทำตาม กันไปเรื่อยๆเนี่ย เหมือนที่พระเดชคุณหลวงพ่อท่านตาจิโวท่านเล่าเรื่อง ศาลเจ้าพ่อ ขี้หมา มันมีกองขี้หมาอยู่ คนหนึ่งมันเหม็นเดินผ่านมาก็นึกสนุกเอาพวงมาลัยไปครอบ คนหลังมาเอ๊ะ ตรงนี้มีพวงมาลัยเป็นของสูงแสดงต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเอาไอ้พวงมา นักเข้าก็หลายพวงดิกองโตขึ้น คนก็ไปจะไหว้ ขอหวย นักเข้าก็ พวกร่างทรงก็ได้ช่องที่จะทำมาหากิน ก็มาเป็นร่างทรง แล้วสมมุติว่าไอ้ตรงนั้นเรียกว่า เจ้าพ่อเจ้าแม่แล้วก็เรียกกันไป แล้วเขาก็มีผู้มาเคารพนับถือมากเข้า ก็สร้างศาลเกิดขึ้น แต่จุดเริ่มต้นก็คือ จ้ะสุนัขตัวหนึ่ง มันได้ถ่ายอาหารเก่า ที่ได้รีดเอาโอชารสวิตามินออกไปเรียบร้อยแล้ว เป็นร่างกายของสุนัขแล้ว แล้วก็ถ่ายอาหารเก่าทิ้งเอาไว้ แล้วมันไม่สนใจใยดีอีกเลยแต่ว่ามีมนุษย์คนหนึ่งสนใจก็เอาไปพวงมาลัยไปวางไว้ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็ลืมสิประชาชนไปกราบไหว้หุ่นรูปปั้น จำนวนมาก คือพอมีคนมาก็จะมีคนมุง เอ๊ะเขาดูอะไรกันดู ไม่ใช่เราไปลองดูก็ได้ ลองดู ครูผู้ใหญ่เคยทำมาแล้ว สงสารขอทาน นัดแนะกับเพื่อน มุง รอบๆขอทาน เพื่อจะได้ให้คนมามุงจะได้สงสารขอทาน พักเดียวมาก็เป็นแถวเลย โอ้โห มีคนมาก็จะมีคนมุง พอมีคนมุงเยอะๆก็จะมีคนมามันก็อย่างนี้ มามุงมามุงมามุงนี่ พากันไปบนบานศาลกล่าว ลือกันว่าให้หวยแม่น นำดอกไม้ธูปเทียนไปบูชาจนในสุดพุ่มพวงดวงจันทร์จาก ราชินีลูกทุ่งก็ได้รับการยกย่องเป็นเจ้าแม่พุ่มพวง ผู้เป็นที่เคารพของขาหวยทั่วประเทศ นี่ข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์บ้านเมืองฉบับ18กรกฎาคม48ของไทยรัฐฉบับที่2มีนาคม49นี่เรามาดู